ฮัลโหลเธอก่อนเดินทางฉันก็ต้องอัดอาหารไทยก่อนจะเธอจ๋าบอกเลยนะจ๊ะเธออาหารไทยสนามบินอร่อยสุดเธอพูดเลยนะจ๊ะว่าทุกอย่างในสนามบินนี้คือแบบว่าอร่อยนะเธอสำหรับฉันเพราะอะไรเราต้องอัดไว้ให้แน่นเตรียมเสบียงคลังไว้ให้ตัวเองเพราะว่าไป ประเทศใครเราก็ต้องไปกินประเทศเขาให้อร่อยใช่ไหมเธอต้องไปลองเทสทุกอย่างเพราะฉะนั้นฉันต้องกินหมดทุกอย่างเธอนี่ค่ะเธอและวันนี้ฉันก็กินกันแบบว่า เยอะแบบมหัศจรรย์มากเธอตั้งแต่ข้าวมันไก่แกงไข่เจียวทุกอย่างเธออะไรก็ไม่รู้กินไปหมดเลยเธอฉันกินแบบว่า หลายสิ่งอะเธอนี่มีข้าวเหนียวส้มตำด้วยจ้ะเธอและนี่คือข้าวมันไก่นะจ๊ะเธอนี่ข้าวมันไก่แต่อร่อยนะเธอข้าวมันไก่เขาเป็นแบบว่าสไตล์แบบสิงคโปร์อะเธอแต่เป็นอาหารไทย <laughs> ตลกว่าเธอดูสิเธอนี่คืออาหารแบบว่าอาหารในแบบว่าสนามบินซึ่งแบบว่า กินกันไม่อั้นเธอบอกเลยแล้วนี่คือส้มตำส้มตำไทยก็คือ ส้มตำไทยแต่ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์จ้ะ <laughs> เธอฉันก็อร่อยดีนะเธอนะชื่นใจดีมีข้าวเหนียวด้วยข้าวเหนียวใส่กระติบแล้วมีมีไก่ทอด ไก่ทอดเขาก็แบบว่าเป็นไก่ทอดแบบแห้งๆอ่ะเธอก็อร่อยดีกินกับแบบว่าน้ำจิ้มแล้วก็ข้าวเหนียวเธอ นี่เดี๋ยวดูสิเธอตุนไว้ก่อนตุนไว้ก่อนก่อนเดินทางไปแล้วไปกินอาหารชาติอื่นเนาะเธอเนาะเธอว่ามานี่เธอดูสิอร่อยมากเธอ เรื่องกินเรื่องใหญ่นะเธอสำหรับฉันนะนี่นี่แล้วนี่เธอต้มยำซึ่งเป็นต้มยำแบบว่า ต้มยำกุ้งแต่ว่าเธอเป็นต้มยำที่แบบว่าชามเล็กที่สุดตั้งแต่ฉันเคยกินมา <laughs> เธอแล้วนี่คือไข่เจียวเป็นไข่เจียวที่แบนที่สุดตั้งแต่ฉันเคยกินมาแต่ก็อร่อยเธอบอกเลยนะจ๊ะเธอว่า อร่อยมากกินกับ เธอฉันกินไข่เจียวกับ นี่จ้ะเธอ ข้าวมันไก่จ้ะ เธอกินกันไปหมดกินให้หมดทุกอย่างเธอนี่ผัดไทยอ่ะแต่เธอผัดไทยเขาอร่อยนะ ผัดไทยอร่อยจริงๆสนามบินต้องบอกเลยว่าตุนกันเข้าไปเธอกินกันให้หมดฉันก็เลยไม่รู้อะไรเนี่ยไม่มีอะไรทำก็เลยถ่ายให้พวกเธอดูว่าเธอฉันกินให้เธอดูแล้วก็เนี่ยฮะเนี่ยตบด้วยเป๊ปซี่จ้ะเธอจ้ะแล้วเจอกันนะจ๊ะบาย